ต่อไปจะพาไปดูการทดสอบทีวีนะครับ อันแรกก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบความแข็งแกร่งของหน้าจอ เขาก็จะใช้เครื่องกดในระดับต่างๆกันกดเข้าไปที่ตัวจอ ตามมุมต่างๆ ด้วยแรงกดต่างๆ ว่าสามารถทนได้ที่แรงกดที่เท่าไหร่ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นการทดสอบฝุ่นนะครับ เขาก็จะมีการนำฝุ่นอัดเข้าไปแล้วก็เป่าเข้าไปในห้อง ซึ่งจะเป็นห้องที่ลักษณะนี้นะครับ ข้างในก็จะประกอบไปด้วยแรงลมนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีฝุ่นค่อนข้างเยอะ ต่อไปก็เป็นห้องควบคุมความร้อนนะครับ แต่ละห้องนี้เขาก็จะมีการปรับความร้อนอุณหภูมิต่างๆกันนะครับ ความเย็นต่างๆกัน เพื่อจะทดสอบว่าเครื่องสามารถที่จะทนได้ที่ถึงอุณหภูมิเท่าไหร่ อันนี้ก็สามารถปรับได้ ห้องนี้เก็บไว้ยาวๆครับ ที่อุณหภูมิ 45 องศา ก็จะมีเครื่องต่างๆมากมายวางเอาไว้ แล้วก็ทดสอบให้อยู่ในห้องนี้นานๆนะครับ ก็ได้เห็นเครื่องบางเครื่องก็เสียนะ อย่างขวามือเมื่อกี้ภาพมันจะกระพริบนะ ก็คือเมนบอร์ดมีปัญหา อันนี้เป็นการทดสอบกล่องเวลาบรรจุเสร็จแล้วนะครับ ว่าสามารถทนแรงกดทับได้ที่เท่าไหร่นะ อันนี้ทดสอบเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะครับ โดยการยิงไฟฟ้าสถิตเข้าไปที่หน้าจอ แล้วก็ดูการตอบสนองของตัว display ว่ายังสามารถแสดงภาพได้เหมือนเดิมหรือไม่ ห้องนี้เป็นเครื่องทดสอบไฟกระชากครับ ก็จะสร้างไฟกระชากขึ้นมาแล้วก็ลองดูว่ามันทนได้ที่แรงดันเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นเลียนแบบการขนส่งครับ ก็จะเครื่องก็จะสั่นตามสภาพของที่เราบรรทุกเอาไว้ในรถนะครับหรือขนส่งทางเรือทางเครื่องบิน ก็จะใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องทดสอบ ต่อไปเป็นการทดสอบการตกของเครื่องครับ ตามมุมต่างๆนะก็จะยกสินค้าขึ้นไปแล้วก็จะปล่อยให้มันตกลงมา ตามมุมต่างๆเลยทดสอบทุกมุมครับ แนวตั้งแนวนอนตะแคง ดูว่ามันสามารถที่จะรับแรงกระแทกได้ความสูงที่เท่าไหร่ ต่อไปเป็นการทดสอบเสียงครับ เขาก็จะมีห้องนะครับ เอาทีวีเข้าไปไว้ข้างในแล้วก็เปิดความแรงของเสียง เพื่อจะดูว่ามันมีเสียงแปลกประหลาดเข้ามาไหม ส่วนห้องนี้เป็นห้องทดสอบวัด ความสว่างของแสงนะครับ
이렇게 90도까지 이렇게 넘어갈 수 있는데
RGB ในมุมต่างๆ เครื่องมันก็จะสามารถเอน
예, 우리가 그 베젤이 있어가지고
เครื่อง ให้เป็นแนวนอน
90도까지는 안 보고 85도까지 하고 있습니다.
แนวตั้ง เอียงซ้ายเอียงขวา เพื่อที่จะให้มัน วัด ว่ามุมไหนที่ แสง drop ลงไปนะครับ ทำให้การมองไม่ชัด